สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Visutanant นะครับ มันพับยังไงดีวะเดี๋ยวก่อนนะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Visutanant นะครับ คลิปนี้จะมาเป็นคนรักการอ่าน1วันนะครับ เพราะว่าปกติแล้วนั้น <laughs> 8 บรรทัดก็ถือว่าเยอะไปแล้ว วันนี้ครับหลังจากที่หลายๆคนรอคอยนะครับ รอคอยอยู่ใช่ไหมบอสจะมาทำคลิปรีวิวเทียนหอมกลิ่นห้องสมุดกัน นี่มันด้านหลัง ห้องสมุด <laughs> ก่อนอื่นนะขอบ่นก่อนได้ป่าวว่าแบบเราก็งงไงว่าจะเป็นอะไรกับกลิ่นหนังสือเก่ากันนักกันหนา คือเป็นอะไรกับกลิ่นห้องสมุด คืออีคนไม่รักการอ่านอย่างเราก็คืองงไงว่าทำไมคนเราต้องอยากได้กลิ่นหนังสือเก่าหรือว่ากลิ่นห้องสมุดด้วยวะ แล้วก็ถามกันมาเยอะมากๆว่าแบบพี่บอสคะคุณบอสคะคุณบอสครับพี่บอสครับมีกลิ่นหนังสือเก่าๆมีกลิ่นห้องสมุดแนะนำไหมครับ เยอะมากงงไม่เข้าใจว่าทำไม ก็เลยรวมมาได้ทั้งหมด 6 แบรนด์นะครับ ตอนแรกเข้าใจว่ามี 7 แบรนด์ แล้วก็บอกไปใน IG หลายรอบนะครับ ขออภัยจริงๆ แล้วก็เป็นแบรนด์ไทยทั้งหมดนะครับ เนื่องจากถ้าเราขยับไปที่แบรนด์เมืองนอกนั้น ซึ่งเราก็รู้แหละว่ามีหลายกลิ่นที่เขาบอกว่ากลิ่นมันเหมือนห้องสมุด กลิ่นมันเหมือนหนังสือเก่านะครับ แต่ว่า <laughs> แพงฮะ เปลืองฮะรอเล่นคนจะได้ไปซื้อตามง่ายๆเนาะต้องบอกก่อนว่า condition ที่บอสเลือกแต่ละกลิ่นมาทำคลิปวิดีโอนี้นะครับ ชื่อกลิ่นเขาเนี่ยจะต้องมีคำว่า book หรือไม่ก็ library นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มาค้นพบที่หลังหลังจากที่เรารวบรวมมาได้ 6 แบรนด์นี้แล้วว่าก็มีอีกหลายๆแบรนด์ที่มีชื่อเหล่านี้เนาะแต่ว่าเราโดนจิกวันแล้ววันเล่าว่าเมื่อไหร่จะทำคะเมื่อไหร่คลิปจะออกขอแอบถามกลิ่นนี้ได้ไหมกลิ่นนั้นได้ไหมแล้วก็รู้สึกว่าโอเค ไม่รอแล้ว ดังนั้นกลิ่นที่ไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใดก็ตามไปลองเองฮะ <laughs> นะครับโอเคเข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวเรามาว่ากันที่ 6 กลิ่นที่บอสได้มาในวันนี้แล้วกันนะว่าแต่ละกลิ่นเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวบอสดมกลิ่นแล้วเนี่ยบอสจะมโนภาพเป็นลักษณะของห้องสมุดของแต่ละกลิ่นที่บอสดมแล้วรู้สึกละกันนะครับเรามาเริ่มกันที่กลิ่นแรกเลยดีกว่านะครับทุกคนชื่อกลิ่นว่า Japanese Library นะครับจากแบรนด์ Clover Journey กลิ่นนี้จะมีโน้ตของ Bergamot Rosemary แล้วก็ A Little Flower นะครับดมแล้วเปรี้ยวไม่แน่ใจว่าเขาใส่เลมอนไปหรือเปล่า แต่ส่วนตัวเราไม่เคยเจอกลิ่นมะกรูดที่เปรี้ยวขนาดนี้ แต่กลิ่นที่ดมอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่กลิ่นเลมอนซะทีเดียวก็เลยไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ากลิ่นเปรี้ยวนำชัดเจน แต่ดมไปสักแป๊บเนี่ยถึงได้กลิ่นของแนว floral แทรกเข้ามานะครับ ส่วนตัวบอสสัมผัสได้แค่นี้นะครับโรสแมรี่เนี่ยบอสรู้สึกว่ากลิ่น citrus ที่ออกเปรี้ยวมันกลบไปหมด ถ้าใครชอบแนวแบบ citrus เปรี้ยวๆเนี่ยแนะนำเลยกลิ่นนี้ กลิ่นนี้บอสนึกเป็นภาพของห้องสมุดที่ดู modern เลยอะมี DNA ของความเป็นญี่ปุ่นค่อนข้างชัดนะครับ คือมีการออกแบบเรียบง่าย จัดวางหนังสือเป็นระเบียบโล่งๆสะอาดสะอ้าน เป็นห้องสมุดที่มีชั้นไม้สีอ่อนๆหรือไปถึงสีขาวได้เลยนะครับ ให้บรรยากาศที่ทันสมัย กลิ่นนี้สำหรับบอสจะเป็นแนว citrus floral นะครับสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า Japanese Library นะครับจากแบรนด์ Clover Journey กลิ่นต่อมานะครับทุกคนชื่อกลิ่นว่า Take Me to the Library นะครับจากแบรนด์ Scented Teller BKK กลิ่นนี้จะมีโน้ตของ Black Pepper Peach Plum Clove Almonds แล้วก็ Dark Musk นะครับ ทางร้านเขาบอกว่า Dark Musk เนี่ยทางร้าน blend เองนะครับ แล้วก็มีอีก 13 กลิ่นที่อยู่ในนี้ซับซ้อนแน่เลยอะดมแล้วกลิ่นแอลมอนด์ชัดนำนะครับ แล้วก็มี clove หรือว่ากานพลูเนี่ยแทรกเข้ามาบางๆ พอจมูกปรับไปสักแป๊บนึงเนี่ยถึงได้กลิ่นของ fruity ผสมเข้ามานะครับ แต่ก็ไม่ได้โดดชัดขนาดนั้น ภาพรวมกลิ่นเนี่ยรู้สึกว่ามีความ musky ละมุนละมุนนะครับ แต่ว่าปลายกลิ่นเนี่ยก็มีความฉุนซ่าอ่อนๆจากแนว spice แต่ส่วนตัวก็แอบรู้สึกเหมือนได้กลิ่นวานิลาไม่แน่ใจว่าเขาใส่ไปหรือเปล่านะ มันมีความ musky ละมุนละมุน กลิ่นนี้บอลนึกเป็นภาพของคาเฟ่ library เลยครับทุกคน มันไม่เชิงว่าเป็นห้องสมุดซะทีเดียว เป็นเหมือนคาเฟ่ที่มีโซนสำหรับห้องสมุดนะครับ เพราะกลิ่นค่อนข้างจะ gourmet เลยสำหรับบอส เป็นห้องอ่านหนังสือที่เน้นนั่งชิลเนาะ อ่านหนังสือที่อาจจะไม่ได้ซีเรียสมากมากกว่า กลิ่นนี้สำหรับบอสจะเป็นแนว gourmet musky นะครับสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า Take Me to the Library นะครับจากแบรนด์ Scent Teller BKK กลิ่นต่อมานะครับทุกคนแบรนด์นี้รู้สึกว่าเหมือนจะได้มาอยู่ในทุกคลิปที่รวมกลิ่นเลยเนาะ <laughs> ชื่อกลิ่นว่า Library นะครับจากแบรนด์ Wax Valley Candle Co กลิ่นนี้จะมีโน้ตของ Amber Clove Vanilla แล้วก็ Patchouli นะครับดมแล้วกลิ่นนี้ Clove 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 <laughs> โอเค เข้าใจแล้วว่าทำไมเจ้าของแบรนด์เขาบอกว่าหลาย ๆ คนแพ้กลิ่นนี้นะครับ เพราะว่ากลิ่น clove หรือว่ากานพลูเนี่ยชัดจริง ๆ นะครับ แต่บอสชอบโน้ตอื่น ๆ เนี่ยพูดตรง ๆ ว่าจับสัมผัสไม่ได้ขนาดนั้น ถ้าเขาไม่บอกว่าใส่มาก็คือจะไม่รู้เลย แต่แค่รับรู้ได้ว่ามันไม่ใช่แค่ clove pure ๆอะเพราะว่าถ้า clove pure ๆ จริง ๆ เนี่ยกลิ่นน่าจะฉุนแรงกว่านี้มาก ก็ถ้าใครชอบแนวแบบกลิ่นยาสมุนไพรเครื่องเทศนะครับที่มีความฉุนซ่าแล้วก็มีเย็นจมูกนิด ๆ นะครับก็ลองเลยกลิ่นนี้เพราะว่าบอสอะรู้สึกดี กลิ่นนี้บอสนึกเป็นภาพของอันนี้เป็นห้องสมุดเก่าๆเลยอะทุกคนมันไม่ใช่หนังสือเก่านะแต่ว่าเป็นภาพของห้องสมุดเก่าๆดูขลังเก็บพวกหนังสือที่เราคงไม่หยิบมาอ่านนะครับทุกคนเป็นหนังสือที่ดูทรงคุณค่าเลยอะประมาณนั้นนะครับกลิ่นนี้สำหรับบอสจะเป็นแนว Spice Aromatic นะครับสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า Library จาก Wax Valley Candle Co นะครับกลิ่นต่อมานะครับชื่อกลิ่นว่า The National Library of Helsinki จากแบรนด์ Lohm นะครับชื่อกลิ่นจะยาวไปไหน กลิ่นนี้จะมีโน้ตของ Cedarwood Guaiac Wood Cashmere Wood แล้วก็ Suomenlinna Park นะครับในที่สุดฉันก็อ่านชื่อโน้ตนี้ได้ถูกต้อง Suomenlinna Park จริงๆกลิ่นนี้บอสเคยทำรีวิวไปในคลิปอัปเดตกลิ่นใหม่เนาะแต่ว่าพอมาดมอีกทีเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ต่างไปจากเดิมมาก แต่ว่าเปลี่ยนใจในบางมิตินิดนึงแล้วกันมาลองฟังดูเนาะพอมาดมอีกครั้งเนี่ยบอสรู้สึกว่าเป็นกลิ่นไม้นำนะครับเป็นโทน woody ที่ได้มาจากไม้หลาย ๆ ชนิดผสมกัน แต่ส่วนตัวบอสแอบรู้สึกว่าเขาน่าจะใส่ amber tonka เข้าไปเนาะเพราะว่าโทนกลิ่นเนี่ยมันมีความเป็น leathery ที่ออก musky อยู่พอสมควร อันนี้เดากลิ่นนี้บอสนึกเป็นภาพของห้องสมุดในยุโรปเลยครับทุกคน อันนี้ดมปุ๊บภาพเด้งขึ้นมาชัดเจนมาก เป็นห้องสมุดที่ดูคลาสสิกแต่ว่ามีความร่วมสมัย มีอารมณ์ของความวินเทจอยู่ แต่ว่าดูไม่เชย กลิ่นนี้สำหรับบอสจะเป็นแนว leathery woody นะครับสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า The National Park of ไม่ใช่ <laughs> The National Park of ไปหนึ่งนี่แหละเห็นป่ะข้อเสียของการตั้งชื่อยาวเนี่ย The National Library of Helsinki จากแบรนด์ Lohm นะครับกลิ่นต่อมานะครับทุกคนกลิ่นนี้อื้ออึงมากนะครับมีหลายคนนะฮะอยากจะให้พี่บอสรีวิวเหลือเกินนะครับอยากจะรู้ว่ากลิ่นเป็นยังไงดีไหมนะครับก็มาดูกันนะครับชื่อกลิ่นว่า Hogwarts Library จาก Klinfoong นะครับกลิ่นนี้จะมีโน้ตของ Teak Wood Cedar Leather Sandalwood Patchouli Amyris แล้วก็ Dark Musk นะครับ ดมแล้วได้กลิ่นไม้ แต่ว่าเป็นโทนของ Teak Wood Leather Cedar ค่อนข้างชัดนะครับ จริงๆ ถ้าเขาไม่ได้บอกว่าใส่โน้ตอะไรเนี่ยเดายากเหมือนกันพูดตรงๆ เพราะว่าเขา blend กลิ่นได้เข้ากันดีมากเลยอะส่วนตัวบอสรู้สึกว่ามันเป็น burnt wood นะครับที่ให้กลิ่นของเขม่าวควันอ่อนๆจากไม้ที่โดนฝนแล้วมีความชื้น ซับซ้อนไหมเหนือจินตนาการพวกเธอไหมเออมันจริง ๆ มันได้ feel แบบนั้นจริง ๆ มันได้แบบชื้นๆ แต่ก็แอบมีความเป็นเขม่าไม้ไม่ไหม้เออบอกไม่ถูกแต่ว่าหอมดีนะครับกลิ่นนี้ ส่วนโน้ตที่ชื่อว่า Amyris เนี่ยอย่าถามนะว่ากลิ่นเป็นยังไง เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวไว้มีโอกาสต้องไปหาดมว่ามันเป็นยังไง กลิ่นนี้บอสนึกเป็นภาพของห้องสมุดเก่าๆในปราสาทนะครับที่ดูแล้วมีความขลังแต่ก็น่าเข้าหา ให้ความรู้สึกถึงกลิ่นหืนชื้นๆเหมือนหนังสือที่ถูกเก็บมานานท่ามกลางอากาศหนาว อันนี้บอสชมจริงๆว่าค่อนข้างตรงกับคอนเซปต์ที่แบรนด์ตั้งไว้เลย กลิ่นนี้สำหรับบอสจะเป็นแนว earthy woody นะครับสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า Hogwarts Library จาก Klinfoong นะครับกลิ่นสุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะครับเพราะว่าอัดตอนกลางคืนนะครับแพ็กเกจยิ่งใหญ่มากและชื่อกลิ่นก็คือมีความชื่อกลางคืนด้วยจ้า ชื่อกลิ่นว่า Night at the Library นะครับจากแบรนด์ MN Formula กลิ่นนี้จะมีโน้ตของ Lavender Teak Wood Oak Moss Incense แล้วก็ Night Blooming Jasmine นะครับ ดมแล้วแรกดมเลยเนี่ยบอสได้กลิ่นเขียวชื้นๆจาก Oak Moss นะครับแล้วถึงมีความ Spice บางๆ หวานอ่อนๆจาก Floral ที่ปลายกลิ่น แต่รู้สึกว่าทั้งหมดเนี่ยโดนคลุมด้วยกลิ่นของไม้ Teak Wood นะครับทำให้ภาพรวมของกลิ่นนี้เนี่ยมี feel ของความเป็นน้ำหอมผู้ชาย masculine เท่ๆอยู่เหมือนกัน กลิ่นนี้บอสนึกเป็นภาพของห้องสมุดที่ไม่ถึงกับวินเทจครับแต่ดูสุขุมเป็นระเบียบบรรยากาศโดยรวมเนี่ยเป็นโทนเข้มๆไม้ขัดเงา มีหนังสือเก่าใหม่วางสลับผสมกัน บรรยากาศโดยรวมเงียบสงบเหมาะกับการอ่านที่ต้องการสมาธิสูง กลิ่นนี้สำหรับบอสจะเป็นแนว Woody Floral นะครับสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า Night at the Library นะครับจากแบรนด์ MN Formula และทั้งหมดนี้ก็คือเทียนหอมกลิ่นห้องสมุดทั้ง 6 กลิ่นจาก 6 แบรนด์ที่บอสรวบรวมมาในคลิปนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะว่าก็มีอีกหลาย ๆ แบรนด์ที่เขาทำกลิ่นในโทนนี้หรือว่ามีหลาย ๆ แบรนด์เช่นกันนะครับที่ทำกลิ่นที่ remind ถึงห้องสมุดแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งชื่อว่าห้องสมุดอันนี้ก็ไปลอง explore กันดูแล้วกันนะจ๊ะสำหรับการจุดใช้งานนะครับแบรนด์ Lohm Klinfoong MN Formula แล้วก็ Wax Valley Candle Co เนี่ยบอสเคยใช้มาหมดแล้วเนาะซึ่งการจุดใช้งานไม่มีปัญหาอะไรนะครับละลายดีกลิ่นกระจายตัวดีนะครับส่วนอีก 2 แบรนด์เนี่ยก็ไปลองจุดดูแล้วกันนะแต่บอสคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าโคโทเนี่ยกลิ่นก็ชัดเจนเลยนะครับก็ไปลองดูเนาะทีนี้คำถามสุดฮิตซึ่งหลายๆคนน่าจะอยากรู้มากๆเพราะว่าบอสได้รับคำถามมาเยอะมากว่าเขาอยากได้กลิ่นที่มันเป็น feel แบบหนังสือเก่าๆห้องสมุดที่มีความวินเทจชื้นๆหืนๆของหนังสือเนี่ยมันมีไหมบอสตอบตรงๆตรงนี้เลยว่าจะเน้นสิ่งทำไมวะ <laughs> เหมือนคุณหยิบใครก็ไม่รู้นะฮะตอบตรงๆนะครับว่าทั้ง 6 กลิ่นที่ได้หยิบมารีวิวในวันนี้นะครับมีกลิ่นหนึ่งที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับนั่นก็คือกลิ่นที่ชื่อว่าเดาซิฉันคิดว่าเธอเดาถูก Hogwarts Library จาก Klinfoong นะครับบอสรู้สึกว่าอันนี้ใกล้เคียงมากๆเขามีความชื้นๆหืนๆเก่าๆแต่ก็ไม่เชิงหนังสือเก่าขนาดนั้น ซึ่งก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีกลิ่นไหนที่ดมแล้วแบบเอ้ย อันนี้คือหนังสือเก่าไม่มีนะครับ จะมีแค่ remind ถึงและอันเนี้ยใกล้เคียงที่สุดในความคิดเห็นของบอส ส่วนกลิ่นที่ชอบที่สุด 3 กลิ่นนะครับ อันดับที่ 3 คือกลิ่นที่ชื่อว่า Library จาก Wax Valley Candle Co เหตุผลเดียวเลยคือบอสชอบกลิ่น clove ครับ ถ้าใครแพ้ clove หรือว่ากานพลูเนี่ยก็แนะนำให้เลี่ยงนะครับ เพราะว่าถ้าคุณแพ้แล้วไปจุดเนี่ยอาจจะเกิดอาการเวียนหัวได้นะครับ เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างชัดเจนบอสไม่คิดว่ามันแรงไปนะบอสรู้สึกว่ามันชัดเจนแล้วก็ถ้าจุดเนี่ยน่าจะแบบสบายจมูกดีนะครับ ก็อันนี้เป็นอันดับ 3 อันดับที่ 2 นะครับทุกคนคือกลิ่นที่ชื่อว่า The National Library of Helsinki ตอนแรกจะไม่เลือกเพราะชื่อนางนี่แหละอ่านยากอ่านเย็นเหลือเกิน กลิ่นนี้บอสรู้สึกว่าเขา remind ถึงความเป็นยุโรปชัดเจนอ่ะเออดมแล้วแบบยุโรปอ่ะเออไม่รู้ดิชอบนะครับอันดับที่2เนาะและอันดับที่1นะครับทุกคนคือกลิ่นที่ชื่อว่า Hogwarts Library จาก Klinfoong นั่นเอง เฮ้ย ยอมอ่ะกลิ่นเนี้ยจริง ๆ นะ คืออย่างที่บอกนะว่าไม่ใช่หนังสือเก่านะครับทุกคน แต่ว่ากลิ่นเขามันมีความเก่า มีความวินเทจอะซึ่งถ้าใครแบบชอบแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเราก็ชอบแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเงี้ย เออ Hogwarts This is Hogwarts <laughs> เป็นไรวะสำหรับขนาดและราคานะครับบอสเอาเป็นขนาดที่บอสมีอยู่แล้วกันเนาะแบรนด์แรกนะครับ Japanese Library นะครับจาก Clover Journey นะครับ 100 กรัม ราคา 250 บาท Take Me to the Library นะครับจากแบรนด์ Scented Teller BKK นะครับอันนี้ 190 กรัม ราคา 349 บาท Library จาก Wax Valley Candle Co นะครับจะเป็นตลับแบบนี้เนาะอันนี้จะเป็นขนาด 210 กรัม ราคาอยู่ที่ 380 บาท The National Library of Helsinki จากแบรนด์ Lohm นะครับอันนี้จะเป็นขนาด 180 กรัม ราคา 480 บาทนะครับเขาเพิ่งจะปรับราคาใหม่ซึ่งทุกคนให้เขาปรับราคาขึ้นเถอะ คือนางทำคุณภาพแบบว่าเออขายเอากำไรบ้างนะจ๊ะ อันต่อมานะครับ Hogwarts Library จาก Klinfoong นะครับ อันนี้เป็นขนาด 225 กรัม ราคา 570 บาท และอันสุดท้ายนะครับ กลิ่น Night at the Library นะครับจากแบรนด์ MN Formula อันนี้จะเป็นขนาด 350 กรัมนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,585 บาท อันนี้แพ็กเกจเขาจะเป็นเซรามิกนะครับทุกคนสมราคามากๆ ขอบ่นนิดนึงได้ปะอันนี้บ่นจริงจังเลยนะ ต่อไปนี้เราตั้งกฎอย่างนี้ดีไหมว่าแบบแบรนด์ไหนไม่ใส่ราคาใน IG ฉันจะตัดออกและจะไม่รีวิว <laughs> กดใครไม่รู้ทุกคนบอสนั่งทำสคริปต์เนี่ยโดยรวมทั้งหมดนะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง แต่เฉพาะหาราคาเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง อย่างกับขุดทองเลย เออ ไม่รู้จะซ่อนกันทำไมนักหนา ฝากเอาไว้สำหรับไม่ใช่1ใน 6 แบรนด์นี้หรืออะไรนะ ทุกๆ แบรนด์นะครับที่เราเจอในชีวิตประจำวันเนี่ยเชื่อเถอะนะครับ กรุณาใส่ราคาทุกๆ โพสต์ได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้หาง่ายๆ หรือว่าถ้าง่ายที่สุดถ้าคุณขายใน IG นะ ใส่ Story Highlight ไว้เลยครับว่า price and size นะครับตรงนั้นแหละมันจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ลูกค้าจะสามารถเข้าไปดูได้ แล้วคุณก็ไม่ต้องมานั่งตอบคำถามบ่อยๆด้วยนะฮะฝากไว้เพราะว่าฉันเหนื่อยในการนั่งถามราคานะครับแล้วก็แบบใช่ว่าทุกแบรนด์จะแบบทักไปแล้วตอบเลยอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องทำงานอย่างรวดเร็วใช่ไหมดังนั้นก็ฝากไว้นิดนึงนะจ๊ะขอบ่นหน่อยนึงนะถ้าสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Instagram ของแต่ละแบรนด์ได้เลยนะครับเดี๋ยวบอสทิ้งลิงก์ไว้ที่ description box ด้านล่างนะครับประมาณนี้แล้วกันนะฮะทำให้แล้วนะจ๊ะอย่าโวยวายนะจ๊ะ6 แบรนด์ก็ถือว่าเยอะนะจ๊ะก็ลองไปดูแล้วกันนะฮะสำหรับแบรนด์อื่นๆก็ไป explore กันดูอย่างที่บอกฉันย้ำมากๆเพราะเดี๋ยวทุกคนก็จะแบบว่าพี่บอสทำไมไม่รีวิวแบรนด์นั้นพี่บอสมีกลิ่นแบรนด์นี้รู้จะรู้แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ทันแล้วบางที period มันก็ไม่ได้นะจ๊ะก็ explore กันเองบ้างละกันสนุกสนุกเนาะเราจะได้เอามาแลกเปลี่ยนกันเพราะบางทีเวลาคนมาบอกกลิ่นที่บอสไม่รู้อย่างเงี้ยบอสก็จะว้าวซ่าเหมือนกันนะแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าชื่นชอบให้บอสทำรีวิวอะไรแบบนี้อีกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook กด subscribe กดกระดิ่งใน YouTube Channel แล้วก็ฝาก follow Instagram Twitter TikTok Clubhouse นะครับทุกๆช่องทางชื่อเหมือนกันเลย Visutanant Visutanant นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปกันนะ Bye วันนี้ฉันจะรับบทเป็นคนนักอ่านอ่ะกับหัวหนึ่งไม่ใช่มุกไม่ใช่มุกปกติเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว bye ก็ดมแล้วเนี่ยบอสรู้สึกว่าเป็นกลิ่นก็พอมาดมอีกทีอ่ะบอสรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นต่อมานะครับทุกคนกลิ่นนี้ต้องกลิ่นต่อมานะครับทุกคนกลิ่นต่อมานะครับทุกคน กลิ่นนี้จะมีโน้ตของ teak wood cedarwood patchouli amyris แล้วก็ dark patchouli amyris แล้วก็ dark musk นะครับ dark musk เอาใหม่เอาใหม่